Hey yeah. สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Mo Man Hard Revers ทางสถานีโทรทัศน์ดาวเทียม SMMTV ครับอยู่กับเราสองคนเป็นประจำนะครับทุกวันศุกร์ตั้งแต่เวลาตีหนึ่งถึงตีสองครับกับผมน่ครับก็เป็นประจำทุกสุดสัปดาห์แบบนี้กับรายการที่เราจะมานั่งพูดคุยกันถึงเกมบิ๊กแมทในแต่ละสัปดาห์ซึ่งก็ต้องบอกว่าแมสัปดาห์นี้เป็นการกลับมาสู่เกมแข่งขันที่ดุเดือดอีกครั้งบอกว่าเพิ่มอุณหภูม ในการไฟกันไฟกันระหว่างเราสองคนไฟไฟ่ใช้คำนี้ด้วยนะใช่มันจะได้ฟิลฟิลไงโอ้โหนะครับมาหสำหรับที่แล้วเนี่ยเป็นการสุดแย่งชิงรางวัลฟีฟ่าบารุงดอร์ใช่ไหมครับแล้วก็เลียอเนลเมสซี่เนี่ยได้ไปไม่หรอกมันเต็งจ่ายอยู่แล้วเมสซี่อะได้อยู่แล้วมันยังไงมันก็ได้อยู่แล้วถ้าคุณเห็นหนาคริสเตียนัลโดตอนที่เขาประกาศรายชื่อดีใจใช่ไหม เขารู้เลยว่าเออเอาไปเถอะเอาไปเถอะไม่เป็นไรมันได้ไปก็โลกไม่แตกใช่อะไรประมาณนั้นนะครับแต่ถ้าสังเกตดีๆหลังจากจบรายการฟีฟ่าบารลงดอใช่ไหมครับตอนนี้คริสเตียโน่โรนัลโดยิงแล้ว5ประตูนะครับนับจากวันนั้นถึงวันนี้มันอัดอั้นตันใจเออวันนี้วันที่ไหนวันนี้วันที่11นับจากวันที่ประกาศรางวัลฟีฟ่าบารองสี่วันโรนัลโดยิงแล้ว5ประตูมันบ้าไปแล้วเออมันมันเหมือนแบบมันเหมือนเก็บกดอะ แต่สำหรับสัปดาห์นี้น่ครับสิ่งที่เราจะนำมาพูดคุยกันในรายการของเรานะครับจะเป็นศึกแดงเดือดกลับมาอีกแล้วรีเทิร์นถ้ายังจำกันได้นะครับใครที่ติดตามรายการโมบันหาของเราเทปแรกของรายการเราเมื่อ,อวันที่21สิงหาคมะนะครับก็คือ,อคู่แดงเดือดนี่แหละแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเลี้ยวผูใช่นะครับแล้วก็ผลงานขายเนี่ยเป็นแมนยูบุกไปเอาชนะลิเวอร์พูลสองประตูต่อหนึ่งใช่แบบโกงอ่ะ โกงยังไงโกงทำใครก็โกงโกงยังไงก็ง <c oughs> อย่างน้อยเขาก็ไม่ได้เอามือปัดบอลเข้าประตูอ,ะอ่ะอ้าวุณเนี่ยถ้าไม่ตายไม่เคย <c oughs> พอตะโคเคยตบงี้เลย <c oughs> ไม่ใช่ผม,ผมหมายถึงเกมนี่ไงเขาไม่ได้เอามม่เขาไม่ได้เอามือปัดเขาไม้ตั้ะใจให้มือไว้ไหนเตะบอลให้มือเงียบเตะบอลเตะบอลเงียบหลายคนทาหลายคนทํามีใช่ไหมหลายคนทําคุณไม่เคยเห็นเวลากองหลังเขาเขาบอกเอบกบอยเขาต้องแบบเอามือไว้ข้างหลังทุ่มสัประตูสั่งตามระาเบียบพัก ไม่ตลกใส่บอลไม่เป็นไรไม่ตลกเลย <c oughs> ครับนะครับคือเอาง่ายดีกว่าถ้าสมมุติว่าเทปแรกของเราคือปฐม,มบทครับนะครับวันนี้จะเป็นปัดฉิดม,มาบทแมนยูกับลิเวอร์พูลตัดสินนะโอกาสใ,ในการเจอกันดูแล้วน้อยน่าจะมีละครับนะครับถ้าจะมีก็คงเป็นเอฟไดครับแต่ว่าคงจะยากอาจจะมีใครสักทีมหนึ่งร่วงลงไปก่อนใช่เพราะตอนนี้มันยังเอาตัวไม่รอดต้องแข่งนัดรีเพลย์ใช่ไหมไม่เขาไม่ได้แข่งนัดรีเพลย์เขาไม่ได้ว่าแมนยู เอา้าก็ทีมนัดรีเพลย์ไงอ๋อเจอเวทแฮมแมนยูก็ต้องรีเพลย์เหมือนกันเกือบตายเหมือนกันนะครับนี่แหละทีมขี้โกงไม่ได้โกงโกงความตาย,ยพูดไม่จบเลยแหมเน่ทีมที่ว่าที่ลุ้นแชมป์ต้องมีสกิลการโกงความตายอยู่แน่นอนถ้าคุณจะพูดถึงทีมที่โกงความตายเยอะที่สุดในฤดูกาลนี้ก็คงต้องยกให้แมนเชสเตอร์ยูไนดใช่ครับเช่นเดียวกับการโกงคู่ต่อสู้ถ้ายเยอะที่สุดก็น่าจะเป็นแมนเชสเตรอร์ยู่ในเตดยังไง ดูดูเขาประกาศผู้ตัดสินมารู้ยังเขาประกาศผู้ตัดสินมาฮาร์วาร์ดเว็บโอ้โหชนะแน่ทำไมแฟนแมนยูพอบอกฮาร์วาร์ดเว็บมาตัดสินมันดีใจกันทำไมไม่รู้เดียผมไม่เข้าใจว่าแฟนแมนยูมันดีใจทำไม <S <S นะครับคือต้องบอกว่าเกมแกข่งขันของคู่นี้เนี่ยระหว่างแมนเชสเตอร์ยูเต็ดกับลิเวอร์พูลเกมนี้จะกลับมาเล่นกันที่สนามโอทัฟฟอร์ดอีกครั้งในคืนวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่า น่าจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่สนุกสนานแล้วก็อยากที่รู้กันดีว่าคู่นี้เนี่ยประวัติศาสตร์มันค่อนข้างจะยาวนะมันมีเรื่องมีราวให้พูดถึงตลอดอยู่แล้วอย่างเกมนัดแรกก็เป็นใบแดงของจอร์จเชลว,วีใช่ในที่เป็นพูดถึงอันนี้เราเราไม่ได้พูดว่าใครถูกใครผิดนะคือมันมีประเด็นตามมาตลอดคู่นี้น,นะครับก็ดูแล้ววีคนี้เนี่ยสุดสัปดาห์เนี้ยอาจจะมีการกัด ของหลุยส์โซเลสก็เป็นได้ขดคอพูดต่อสู้อะไรอย่างนี้นะซึ่งบอกไว้ก่อนนะครับเทปนี้ถ้าเกิดเกิดเหตุการณ์ความรุนแรงใดๆหลังจากจบรายการเราไปเราสองคนไม่เกี่ยวนะครับเราเป็นแค่สร้างความบันเทิงเท่านั้นเนะ่ครับยางไรก็ตามเอย่าไปดูกันก่อนดีกว่าครับว่าความน่าสนใจของเกมแข่งขันในคู่นี้นะครับหรือว่าที่เรารู้จักกันในชื่อสังกฤษว่า Red Wall ครับนะครับมันจะสนุกสุดยอดขนาดไหนนะครับถ้าพูดถึงเกมแบบนี้มันสรัเกมหนึ่ง Red War หรือว่าเกมยังเดือดคู่ระหว่างแมนยูและพูคือเกมที่หลายคนพูดถึงไปติดตามลยครับ นั่นแหละครับคือความน่าสนใจของเกมแดงเดือดนะครับก็เรีย <coworkers> กว่าเตะกันไฟแลบเลยน,นะคู่นี้แต่ว่าน่าสนใจอยู่อย่างหนึ่งก็คือสุดสัปดาห์นี้แมนยูจะไม่มีทางด้านของเวนรูนี่ใช่ดีกรีความรุนแรงมันอาจจะลดลงไปก็เป็นได้ก็อาจจะเป็นแมนยูเนี่ยลดลงแต่ลิฟวูไม่มีลดแน่นอนโอ้ไม่มีอยู่แล้วแค่หลุยส์โซเลสลงคนเดียวอู้หูเดี๋ยวเดี๋ยวแดนนี่เซอร์ริตมาอีกเต็มนะถือว่าเป็นกองหน้าตัวใหม่อาจจะได้ลงสนามก็ได้ใช่ลงนัดแรกยิงเลยนี่ใช่ไหมใช่นะครับยิงทีมระดับด็อกลีก ชื่อว่าทีมแมนฟิวทาวน์ภูมิใจว่าชนะแมนฟิวโอ้โหเฮลันอะเต็ดคออะแมนฟิวเลยนะแมนฟิลอะเป็นการเอาเรื่องไรชัยก่อนเจอแมนยูไงเป็นทีมอันดับ11ของลีกคอนเฟลเลนต์นะครับอู้นั่นแหละอันดับห่างจากแมนยูเนี่ยประมาณ9ก้เท่าไหร่อะูเป็นเป็ร้อยร้อยว่าอันดับร้อยสามวันดับชอบการตบเด็กเป็นรลนิยมเลยอันดับห่างจากลิเวอร์พูล93อันดับครับเป็นไงชอบชนะสอนึ่งดีใจ วันนี้ผมวันนั้นผมจําได้เลยใครอยู่ข้างลิฟูตายเรียบครับตายเรียบผมด้วยตายศพไม่สวยเลยนะครับวันนั้นก็ถือว่ายังเอาตัวรอดในการเอาชนะออกมาได้นะแล้วคนที่ยิงประตูของแมนฟิลด์อ่ะครับเป็นกองหน้าที่ยิงประตูได้เยอะที่สุดของแมนฟิลด์ในเวลานี้ก็คือแมทธิวกรีนใช่ยิงลิฟูลูกนั้นนี่11ประตูเลยครับในฤดูกาลนี้ก็ถือว่าให้เขาไงจะได้ให้นักเตะระดับน้องลีกเนี่ยแจ้งเกิดขึ้นมาเล่นในลีกมั่งอืมนะ คือพูดถึงประเด็นเรื่องของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเวอร์พูเนี่ยครับต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องที่พูดกันยาวมากคือมันมีหลายประเด็นให้เราเลือกมาพูดกันจะเอาอประเด็นไหนเอาง่ายๆอย่างไอ้เรื่องเกมแมนฟิลเนี่ยครับที่เราพูดถึงกันอยู่เนี่ยนะครับ วันนั้นแมนยูไม่เกี่ยวอะไรเลยนะแมชชเตอร์ยนเ็ดไม่เกี่ยวอะไรเลยนะเข <laughs> <sk r ug> ้ามาถล่มอย่าโอ้ไอขี้โกงอย่างงุ้นอย่างนี้แต่ลังจากจบเกมคือผมว่าเด็กแมนยูหลายคนรอจังหวะแบบนี้อยู่ <sh arp> ใช่นะรอจังหวะ <sk r ug> ที่เร <sk r ug> อรกพูโกงคือเขาเข้าใจว่าเด็กแมนยูเนี่ยมันอาจจะอัดอั้นเพราะว่าทีมเขาเนี่ยโดนตราหน้าว่าเป็นไอขี้โกงมาเยอะแล้วมันก็อยากจะว่าทีมอื่นมั่งไม่หรอกคือเรื่องของเรื่องผมว่าทีมคุณ่ะไปด่าเขาว่าโกงเยอะมากกว่ามันหลายทีมอาร์เซนอลนก็ว่าแมนยูกงผมไม่เคยว่าแมนยูกง ผม<า>แค่ว่าเขาได้เปรียบในส่วนของผู้ตัดสินแค่นั้นเองก็ <c oughs> น่าแหละบ้านๆเรียกว่าโกงนะ <c oughs> อย่าง็กเคซีครับตอนนี้เขาก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าแมนยูโกงยังไงอ่ะจำไม่ได้อตอนเลโดนไปแดงอืแล้วทิชาริตโต้ยิงลูกลำหน้าเข้าไปเขาก็ให้ประตูนะไม่หรอกมันเป็นความผิดพลาดของผู้ตัดสินหรือเปล่าคนดีเขาชอบแก้ไขครับพี่ทำไมครับเขาจะไม่แก้ตัวผมไม่ได้แก้ตัวผมแก้ไขอย่างเดียวเลย นี่ผมกําลังแก้ไขข้อต่างที่คุณพยายามจะบอกไงอ๋อเด๋ยไอคนแก้ตัวเนี่ยคือคุณพี่ว่าผมเป็นอะไรใช่ไหมผมแก้ตัวผแก้ตัว่เดี๋ยวเดี๋ยวเรามีความน่าสนใจของทั้งสองทีมมาให้ชมการเขียงไม่จบคู่นี้ยพูดจริงใช่นล้วคือจะเอาเรื่องไหนมาพูดล่ะขอจับมือหน่ะทำไมครับจับจับมือไม่เอาสกปรกโอ้โห แหมไอ,ไอเอฟลาไปจับเหมือนกันหรอกแหมนะครับเออมันมีหลายเรื่องม,มีหลายประเด็นมากเอา<ช>ง่ายๆอย่างประเด็นของเอฟลากับโซเรก็ไม่รู้ว่าคู่นี้จะจับมือกันหรือเปล่าใช่แต่ล่าสุดเนี่ยเขาจับมือกันแล้วนะแต่ว่าเขาถือน้ำลายใส่มือก่อนแล้วก็จับใช่นะครับเอามือเกาเกาเกาแล้วนะครับดูแล้วคู่นี้ไม่จบนะพูดกันถ้าเกิดสมมติว่าเรานั่งคุยกันแบบนี้น่าจะยาวใช่นะครับยังไงเดี๋ยวคงต้องมีพูดตัดศิล้วล่ะต้องมีคนห้ามทับใช่ไม่งั้นชกกันปากแปลกนะครับ ผมไม่สู้คนเนี่ยฮะผมไม่สู้เหมือนกันอยากำมมาสิผมเป็นตุ๊ด <c oughs> นั่นเดี๋ยวเรามามีเรฟเกิลม,มาในรายการของเราด้วยเนี่ยเป็นประจำนะครับวันนี้พิเศษไหมวันนี้น่ารักนะครับมาแนวน่ารักคือปกติรายการเราเนี่ยช่วงหลังๆเนี่ยชื่อรายการว่าโมมันหาครับหลายคนไปเปลี่ยนเป็นชื่อรายการนมมันหา เออใช่ผมเคยได้ยินในเฟซบุ๊กเนี่ยเข้ามาอรำเข้ามาอะไรจริงๆวันนี้กลับมาเป็นแบบนมเหมือนเดิมไม่ใช่นมวันนี้วันนี้กลับมาเป็นแบบน่ารักน่ารักบ้างใสใสนะครับใสใสใมาแล้วใช่ไหมมาถึงแล้วมาถึงแล้วนะครับก็เดี๋ยวไปชมกันเลยใช่นะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้แรปเกิร์ลของเราจะน่ารักใสใสแบบไหนไปติดตามครับ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับนี่ครับน้องหนุ่งหนิงหนุ่งหนิงหนุ่งหนิงสองพยางอย่างนี้นะหนุ่งหนิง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 กหนุ่งกัรหนิงไปเรื่อยอืนะนะครับวันนี้จะมาตัดสินคู่แดงเดือดเป็นพี่หญิงสูงยาวเขาดีมากครับรู้ไงว่าเขาดีไม่จริงๆดูแบบเขาเป็นคนนี่คือไอเตี้ยมอต้อนของคุณเนี่ยโอ้โหน้องเขาสามารถข่าวลอยใส่พี่ได้โดยที่เขาไม่ต้องกระโดด่ะพี่เออผมก็ว่าอย่างนั้นนะอยาก อยากให้เตะพลาดคอมันจะจะขาดพี่จะได้จับไว้เป็นนิสัยจริงๆนี่เป็นนิสัยจริงนะครับก็วันนี้หนุ่งหนิงนะครับหนุ่งหนิงจะมาเป็นเรฟเกิลให้กับเรานะครับในเร็ปเกิลก็คือผู้ตัดสินนะครับคนหนึ่งเนี่ยจะเป็นเดวพูอีกคนหนึ่งจะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับถามหน่อยโดูส่วนตัวเนี่ยดูมวยปล้ำไหมครับดูค่ะมวยปล้ำใช่ไหมมวยปล้ำไม่ใช่หรอกอันนี้ผิดรายการวุตบอลไม่ได้ดูต้องดูฟุตบอลเป็นแตัวเหมือนกรรมการมวยปล้ำไง ต้นครับครับนี่เป็นเว็บเก่าที่16แล้วครับมึงยังไม่ชินอีกเหรอชินแล้วคำคามนะแมอยากให้เราผ่อนคลายไม่อยากให้เครียดกับเกมแดงเดือดของเราครับตัวตีดูฟุตบอลหรือเปล่าดูค่ะก็ดูกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเชียร์อะไรครับเชียร์อะไรก็เพื่อนเชียร์ฝั่งไหนก็เชียร์ไปด้วยอืมเอาไม่มีไม่มีทีมเชียร์ส่วนตัวทีมส่วนตัวก็ลิเวอร์พูลอ้าวอ้าวนี้ผมเสียเปรียบแล้วเนี่ย